ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา Thai Military Insider และวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในก้าวกระโดดด้านเทคโนโลยีทางทหารที่น่าประหลาดใจที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมาจากประเทศที่เงียบและลึกลับอย่างลาว ในปี สองพันยี่สิบห้า ลาวได้ก้าวขึ้นมาบนเวทีโลกอย่างกระทันหันด้วยโดรนล่องหนพลังปัญญาประดิษฐ์รุ่นใหม่ที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นหนึ่งในโครงการเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ทะเยอทะยานที่สุดที่ภูมิภาคนี้เคยเห็น โครงการนี้มีชื่อรหัสว่า Black Falcon ซึ่งทำให้อาเซียนและผู้เชี่ยวชาญนานาชาติต่างตกตะลึง เพราะไม่มีใครคิดว่าลาวจะก้าวเข้าสู่ระดับเทคโนโลยีระบบอัตโนมัติขั้นสูงได้รวดเร็วขนาดนี้ เนื้อหาวันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักโดรนรุ่นนี้อย่างละเอียดตั้งแต่แนวคิดการออกแบบสมรรถนะจริงในการปฏิบัติการความสามารถด้านระบบปัญญาประดิษฐ์ ไปจนถึงประสิทธิภาพและช่วงราคาที่ถูกเปิดเผย เปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามันยืนอยู่จุดใดเมื่อเทียบกับคู่แข่งจากประเทศมหาอำนาจ จุดเริ่มต้นของ Black Falcon เกิดขึ้นจากโครงการวิจัยด้านความมั่นคงของลาวซึ่งพัฒนาขึ้นแบบเงียบๆหลายปีโดยทีมวิศวกรจากเวียงจันทร์ร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญด้านระบบอัจฉริยะและกลยุทธ์ทางทหารเป้าหมายไม่ใช่การสร้างโดรนสอดแนมธรรมดา แต่ต้องการสร้างระบบบินไร้คนขับแบบอิสระเต็มรูปแบบ ที่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ประเมินภัยคุกคามและปรับตัวในระหว่างภารกิจได้ด้วยตัวเอง เมื่อโดรนถูกเปิดตัวครั้งแรกในการสวนสนามระดับชาติ รูปลักษณ์ภายนอกของมันก็สร้างความสนใจทันที ลำตัวของ Black Falcon สร้างจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา ทำให้คล่องตัวและตรวจจับได้ยากขึ้นผิวลำตัวได้รับการออกแบบให้มีเหลี่ยมมุมแบบอากาศยานล่องหน ลดโครงสร้างที่สะท้อนสัญญาณเรดาร์ และซ่อนชิ้นส่วนสำคัญให้น้อยที่สุด ใต้ลำตัวมีช่องอเนกประสงค์ที่สลับเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นระบบสอดแนมระบบรบกวนสัญญาณ หรืออาวุธนำวิถีขนาดเล็กตามภารกิจ ลาวยังกล่าวว่าระบบลดความร้อนของโดรนสามารถลดการปล่อยความร้อนได้มากกว่าร้อยละสามสิบ ทำให้ตรวจจับด้วยระบบอินฟราเรดได้ยากขึ้น หัวใจสำคัญของโดรนรุ่นนี้คือระบบปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั่วภูมิภาคประหลาดใจมากที่สุด โดรนสามารถวางเส้นทางการบินวิเคราะห์วัตถุและคาดการณ์ความเสี่ยงได้ด้วยตัวเอง ในระหว่างการสาธิตระบบอัจฉริยะสามารถติดตามยานพาหนะที่กำลังเคลื่อนที่ ตรวจจับภูมิประเทศและปรับระดับความสูงได้แบบเรียลไทม์ แม้ในสถานการณ์ที่มีการรบกวนสัญญาณดาวเทียมระบบยังสามารถเปลี่ยนไปใช้ระบบนำทางภายในที่สร้างแผนที่จากสภาพแวดล้อมรอบตัว สิ่งที่สร้างความทึ่งมากที่สุดคือการสลับโหมดระหว่างการลาดตระเวนและการรบได้อย่างราบรื่น โดยให้ระบบอัจฉริยะเป็นผู้ประเมินสถานการณ์ทั้งหมด ด้านสมรรถนะลาวเปิดเผยตัวเลขที่ถือว่าทำได้ดีอย่างน่าประหลาดใจสำหรับประเทศที่เริ่มพัฒนาโดรนจริงจังเป็นครั้งแรก Black Falcon สามารถทำความเร็วได้ประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้สูงสุดราว สองหมื่นแปดพัน ฟุต เพียงพอที่จะหลีกเลี่ยงภัยคุกคามภาคพื้นดินส่วนใหญ่ ขณะเดียวกันยังคงมองเห็นพื้นที่ภารกิจได้ชัดเจน ระยะเวลาบินต่อเนื่องอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก ชั่วโมง ซึ่งเทียบเท่าโดรนระดับกลางจากประเทศที่มีกองทัพใหญ่ จุดเด่นอีกอย่างคือระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่สลับโหมดระหว่างเชื้อเพลิงและไฟฟ้าได้ เมื่อใช้โหมดไฟฟ้าโดรนแทบไร้เสียงทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการปฏิบัติการลับ ระบบสื่อสารก็เป็นอีกองค์ประกอบสำคัญ ลาวอ้างว่าตัวเองพัฒนาระบบเข้ารหัสที่ทนต่อการรบกวนสัญญาณได้ดีมาก ผู้เชี่ยวชาญที่ได้ชมการสาธิตต่างกล่าวว่าโดรนตอบสนองต่อสัญญาณรบกวนได้ยอดเยี่ยม โดยปรับความถี่สื่อสารทันทีเพื่อรักษาการเชื่อมต่ออย่างต่อเนื่อง ความสามารถระดับนี้โดยปกติจะพบในโดรนจากบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศรายใหญ่เท่านั้น วัตถุประสงค์หลักของโดรนรุ่นนี้คือการลาดตระเวนชายแดน เฝ้าระวังภัยและภารกิจข่าวกรองแต่ด้วยระบบเปลี่ยนโมดูลทำให้รองรับภารกิจโจมตีเฉพาะจุดได้ด้วย มีรายงานจากกวงในว่าลาวทดสอบอาวุธนำวิถีขนาดเล็กเป็นบางประเภทแล้ว แม้ยังไม่ได้แสดงต่อสาธารณะก็ตาม มีการคาดการณ์ว่าในอนาคตโดรนอาจรองรับภารกิจต่อต้านยานเกราะหรือต่อต้านเรดาร์ได้ แต่ทางการลาวยังไม่ได้ยืนยัน ในส่วนของราคาซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนอยากรู้ที่สุด ลาวยังไม่ได้ประกาศราคาทางการแต่แหล่งข่าวด้านอุตสาหกรรมกลาโหมประเมินว่า Black Falcon อาจมีราคาประมาณ สองล้านแปดแสน ถึง สามล้านสี่แสน ดอลลาร์ต่อหนึ่งลำตามสเปคที่เลือก เมื่อเทียบกับโดรนจากประเทศมหาอำนาจซึ่งมีราคาตั้งแต่ หก ล้านไปจนถึง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ขึ้นไป Black Falcon จึงถือว่าคุ้มค่าสำหรับประเทศที่ต้องการเทคโนโลยีขั้นสูงแต่มีงบจำกัด และอาจทำให้ประเทศกำลังพัฒนาหลายแห่งจับตามองอย่างจริงจัง แม้ราคาต่ำกว่าแต่คุณภาพไม่ได้ต่ำตาม ผู้เชี่ยวชาญมองว่าลาวอาจยังไม่สามารถทัดเทียมประเทศผู้ผลิตรายใหญ่ในด้านระบบโจมตีระยะไกล แต่ก็ยอมรับว่าลาวสามารถผลิตโดรนของตัวเองที่มีสมรรถนะระดับกลางได้ในต้นทุนที่ต่ำกว่าครึ่ง นี่คือสิ่งที่น่าทึ่งสำหรับประเทศที่งบประมาณด้านกลาโหมมีจำกัด หากลาวลงทุนต่อเนื่องในด้านวิจัยและพัฒนา โดรนรุ่นนี้อาจเป็นฐานรากของตระกูลโดรนรุ่นใหม่ที่หลากหลาย เช่นระบบโดรนฝูงหรือโดรนลำเลียงหนัก งานเปิดตัวโดรนรุ่นนี้ก็ถูกเตรียมอย่างพิถีพิถัน ภาพโดรนลอยเหนือแท่นพิธีท่ามกลางธงชาติลาวขนาดใหญ่ทำให้ผู้ชมเข้าใจทันทีว่านี่ไม่ใช่เพียงการโชว์เทคโนโลยี แต่เป็นการประกาศตัวตนใหม่ของประเทศ ลาวต้องการให้โลกรู้ว่าตัวเองพร้อมจะก้าวเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีป้องกันประเทศสมัยใหม่อย่างจริงจัง แม้ยังมีข้อสงสัยจากผู้เชี่ยวชาญบางราย เช่นการดูแลระยะยาวการฝึกบุคลากรและความสามารถในการผลิตจำนวนมาก แต่ทุกฝ่ายก็ยอมรับว่าโครงการนี้เป็นหมุดหมายสำคัญของลาว Black Falcon อาจทำให้ประเทศหันมาลงทุนด้านวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมมากขึ้น และอาจเปิดประตูให้ความร่วมมือจากต่างประเทศ ปฏิกิริยาจากต่างประเทศมีทั้งสนใจและระมัดระวัง ประเทศในอาเซียนหลายชาติเช่นไทยเวียดนามและสิงคโปร์กำลังจับตามองความเคลื่อนไหวนี้อย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกันนักวิเคราะห์จากจีนก็พูดถึงความคล้ายคลึงบางอย่างกับต้นแบบโดรนบางรุ่น แต่ลาวยืนยันว่าเป็นผลงานพัฒนาด้วยตนเอง นักวิเคราะห์จากฝั่งตะวันตกก็ชื่นชมความกล้าพัฒนาแม้จะยังมีความสงสัยในบางด้านก็ตาม ก้าวต่อไปจะขึ้นอยู่กับนโยบายของลาวว่าจะนำเทคโนโลยีนี้ไปในทิศทางใด หากใช้เพื่อความมั่นคงภายในประเทศอย่างจำกัด มันจะเป็นทรัพย์สินเชิงกลยุทธ์ที่เพิ่มความแข็งแกร่งให้การป้องกันประเทศ แต่หากมุ่งสู่การผลิตเพื่อส่งออก Black Falcon อาจกลายเป็นปัจจัยที่เปลี่ยนเกมในตลาดโดรนของประเทศกำลังพัฒนา อนาคตของโครงการนี้ยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีก เนื่องจากระบบปัญญาประดิษฐ์ที่มีอยู่สามารถพัฒนาต่อยอดได้อีกมาก อาจรองรับการควบคุมแบบฝูงการวิเคราะห์ภัยคุกคามที่รวดเร็วขึ้น รวมถึงเทคโนโลยีพรางตัวแบบปรับสภาพเอง หากลาวพัฒนาวัสดุล่องหนและระบบขับเคลื่อนได้ดียิ่งขึ้น โดรนนี้อาจรองรับภารกิจระยะไกลในระดับที่กว้างกว่าปัจจุบันมาก สำหรับตอนนี้ Black Falcon เป็นสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยาน ความคิดสร้างสรรค์และความภาคภูมิใจของประเทศลาวมันพิสูจน์ให้เห็นว่าประเทศเล็กๆก็สามารถก้าวเข้าสู่เทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงได้เช่นกัน และนี่คือโครงการที่ควรจับตามองอย่างมาก หากคุณชอบการวิเคราะห์และรีวิวเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และติดตามเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกกลาโหมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป